ครับ
สวัสดีครับ ครับพี่
อันนี้เราถ่ายยัง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
อ๋อโอเคโอเคเอาใหม่
อ่า อันนั้นตัว
สวัสดีครับบอลลูนี่ทีวีวันนี้นะครับพบกับพี่ต่อและพี่
สวัสดีครับ บอสครับผม
ครับ
bosskerati ครับจริงๆกับผมไม่ได้ชื่อ bosskerati นะพี่
ชื่ออะไรครับ
จริงๆกับผมเป็นน้องชายพี่พี่รู้ยัง
ยังเลยครับ
พี่ต่อบอลลูนี่
ครับ
พี่บอสบอลลูนนั่น
หืม วันนี้มีอะไรให้ผมรับใช้ครับน้องบอส
ผมเห็นพี่เป็นต่อบิดลูกโป่งเก่ง
อ๋อ
ผมเลยมาหาพี่เป็นต่อถึงร้านเลยวันนี้
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้บิดเก่งอย่างเดียวนะผมทำอย่างอื่นก็เก่งดีดเงี้ยเก่ง
ฮะ อุ้ย
ไม่ใช่
พี่กะเอาตายเลยวะเนี่ย คืออย่างงี้พี่ผมมาไปศึกษามาว่าพวกตลกคาเฟ่ชอบเอาถาดตีหัวกัน
ครับ เออถาตีหัว
แปะแปะแปะ
ตะดึงตึงโป๊ะ
แช่
ป่ะ
อ่าอย่างเช่นแบบพี่เป็นต่อผมซีเรียลนะพี่
เฮ้ยซีเรียส
โป๊ะ อย่างงี้
อ๋อตะดึงตึง โป๊ะ
เออแล้วผมมาอยากได้ prop แต่รู้สึกว่าการทำ prop ต่างๆมันควรจะน่ารักไม่ใช่แค่แบบเอาถาดคุกกี้มาตีหัวกันแต่ก็ไม่ไม่อยากจะซื้ออะไรแพงๆเพราะว่า
อ๋อ อ๋อเออ ครับ
เราไม่ได้มีสตังค์เยอะขนาดนั้นมามาฟุ่มเฟือยกับ prop
อ๋อ
อ่าแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าเอาค้อนตันเหมือนการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ยมาตีหัวกันมันน่าจะน่ารักดี
เออ
เอองงไหมพี่
นึกออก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 
เอานึกออกนึกออกแล้วโอเค นั่นแหละพี่
มา
แล้วผมรู้สึกว่าค้อนตันอ่ะคนทำเกลื่อนแล้ว
ครับตัน
พี่เคยดูการ์ตูนอเมริกาป่ะพี่พวกแบบมาเวลอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ที่แบบผมสีทองทองผมสีชมพูที่แบบบินได้
อ่าซูเปอร์แมนพี่ใช่ป่าวะ อันนั้นอะไรวะพี่
power puff ป่ะวะ
เขาทำขึ้น
ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอขอโทษขอโทษขอโทษ
ผมอยากจะทำค้อนทอ
อ่าค้อนทองทองสีทอง
ค้อน ค้อนทอทอทอพี่ทอเป็นตัวที่แบบเป็นเทพเจ้า
ค้อน ค้อนทอ อ๋อ
แล้วมันก็แบบว่ามีพลังสายฟ้าแล้วก็ยก ยกแล้วก็จะมีสายฟ้าลงมาที่ค้อน
อ๋อเคยดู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 
เอ อ
ขวานฟ้าหน้าดำอะฮะ
เออ
เออ
ไงดีวะ
ตอนนี้นะเราได้โจทย์ว่าให้ผมทำเป็นค้อน
ครับ
แล้วก็ เป็นค้อน เอาเลย อุปกรณ์เราก็น่าจะ เอานี้อันนี้สูบลงขึ้นมา แบบนี้ ผูกปั๊บ มือบีบพอเราบีบอย่างนี้ปั๊บจะเป็นมะละกอทันทีนะครับผม
อ๋อก็มาสับเลยอ่ะมาละกออ่ะพี่เอาส้มตำอะไรพี่
อ่ะมาขั้นตอนต่อไปนะครับเราเติมลมอีก
อ่ะ
แต่เราก็ต้องทำเป็น นะขออนุญาตวัดก่อน
อ่าได้ฮะ พี่ต่อก็จะมีความสามารถในการแบบว่ามองอะไรบางอย่างแล้วก็จินตนาการไปอยู่อีกโลกหนึ่งนะครับถ้าน้องๆยังไม่รู้นะ
ก็ศูนย์พุ่ง ทำขึ้นมา อ่ะมาเราบิดงี้หนึ่งครั้ง
อ่า อันนี้หลายครั้งแล้วนี่พี่
บิดบิดหนึ่งครั้งแต่หลายรอบเออ
อ่าแล้วกี่รอบอะพี่
สามรอบปั๊บแล้วก็เผาได้เลยเฮ้ยไม่ใช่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 อ่ะอย่างนี้นะครับ
เออไอ้นั่นมันสวด อ่า
อึ๊บ
โอเค
อึ๊บ นี่ แค่นี้เองเราก็ได้สุดยอดเลยไม่ยากไม่ยากไม่ยากง่าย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 นิดเดียว
ไอ้ไอ้ที่ง่ายนิดเดียวที่เหลือยากหมด เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ได้แล้ว
นี่ปลาฉลามนะพี่
อืม
หัวค้อน
มึงคิดได้ไงวะ ผมตามไม่ทันเลย ค้อนค้อนท่อ
เฮ้ยพี่ไม่ได้ไม่ได้ค้อนทองมันต้องมันต้องสั้นอ่าเดี๋ยวผมใช้ใช้ฝีมือตัวเองนิดนึงนะ
ยังไงครับผม
อ่า
โอ้โห สุดยอดเลยโอ้ โอ้ ผมนี่โคตรลุ้นเลย
เว้
โอ้
ย เฮ้ยเฮ้ย อ่าเอ้
ไม่ธรรมดาจริงโอ ยเฮ้ยปิดด้านปิดด้านตรงนี้ด้านนี้ด้านนี้
ด้านไหนพี่
เออ
ไปด้านนี้ฮะ
เออ
เฮ้ยน่ารักอะพี่
สุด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 ๆนะครับ
โอ้โห เรามาลองเอ่อเล่นมุกกันดีกว่าพี่
อ่ะมา
ใครเล่นไม่ฮาโดนตี
เอออ่ะมาใครได้ไปหาดนตรีพร้อม
อ่า
ดนตรีนี่ที่เป็นเพลงปะ
นั่นดนตรีนี่อย่างเงี้ยก็ต้องไปทุบมันทีนึง
เตรงเตรงเตงเตรง
วันก่อนครับ
ครับ
ผมเปิดคอมพิวเตอร์เนี่ยพี่เปิดปุ๊บหูแตกเลยครับ
วันก่อนเปิดคอมพิวเตอร์หูแตก
คือคือพี่ต้องถามผมว่าเสียงมันดังเหรอ Take two
ครับ
พี่วันก่อนครับ ผมเปิดคอมพิวเตอร์ เปิดปุ๊บเนี่ยเสียงดังเอ้ยพี่เล่นผิด พี่รู้ไหมว่าค้อนทองคนปกติยกไม่ได้มันหนักมันแบบ ต้องเป็นคนที่แบบทรงคุณค่าจะยกได้
จริงนะ
จริงพี่ลองยกดู โอ้ นี่ไม่ใช่ทอนะแต่นี่คือทอ
เอางี้ดีกว่า
อ้าว
บอสดูตามผมบ้างเมื่อสมัยที่ผมทำลูกโป่งแรกๆนะเมื่อประมาณเจ็ดแปดปีที่แล้วครับมีเด็กคนหนึ่งอ่ะก่อนที่จะมารู้จักกันกับผมนะแขนขวามันชามาเลย
ครับ
คราวนี้แบบเขาชอบบิดลูกโป่งมากเลยนะครับ
อ่า
เขาก็มาลองฝึกบิดลูกโป่งกับผมผมเลยว่าเฮ้ยงั้นเอางี้ดิเดี๋ยวพี่สอนให้ บิดลูกโป่งแบบนี้นะท่าแบบนี้ท่าแบบนี้บิดต่อเนื่องประมาณสักสองเดือนนะครับ
อืม
หลังจากที่เขาบิดไปสองเดือนแค่นั้นละบอส
แขนหายชาเลย
แม่งชาไปครึ่งซีกเลยคราวนี้แม่งบิดทุกวันเกิน
พี่รู้ป่ะวันก่อนผมเปิดคอมนะครับเปิดปุ๊บนะโอ้โหหูแทบแตกเลยพี่
เสียงคอมแม่งดังมาก
ผมไปเปิดแอปพลิเคชันโดน Google Chrome
กูก็โคมเนี่ยบอส
วันก่อนนะพี่
ครับ
ผมเดินไปในชายหาดถอดเสื้อเดินเลยมั่นใจมากผ่านสาวๆใส่บิกินี่กลุ่มนึงแค่เดินผ่านนั่นแหละสาวกรี๊ดเลยพี่
กรีดเพราะเจอซิกแพคนาย
ผมไปเหยียบเท้าเขา
มูค่าบาทติดบาทมากเลย
พี่อย่าลืมค้อนเดี๋ยวไม่หา
ตื่นถึงโป๊ะ เมื่อเช้าครับผมเดินไปตลาดยิ่งเจริญ
อ่า
แม่ค้าแม่งทักผมทุกร้าน
โอ้พี่ดังมาก
ถามว่าปลาช่อนไหมลูกวันนี้ปลาช่อนใหม่ๆนะลูกนะตัวเป็นๆเด่นได้อยู่เลย
กลับไปซื้อปลาช่อนไหมพี่ อ่ะผมว่า เป็นอุทยานให้น้องๆได้รู้นะฮะว่า แก้แก้พี่
อุดอุดอุดอุทยาน
อุทาหรณ์พี่โอ้ไม่แก้เลยโอ้
อุท ขอโทษขอโทษขอโทษ
ยตาย
เอาเอาใหม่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 
เอาใหม่เทคทู วันนี้นะครับก็เป็นอุทยานให้น้องๆได้เห็นนะครับว่าการเล่นมุกเนี่ย มันไม่แก้อยู่พี่
อุทาหรณ์อุทาหรณ์อุทาหรณ์โอเคโอเคอุทาหรณ์ไม่อุทยาน
โอเค ก็ สอนให้น้องๆรู้ว่าจะทำ prop อะไรเนี่ยก็ไม่ต้องใช้เงินเยอะเอาลูกโป่งมาบิดๆทำเองที่บ้านได้
ใช่ ใช่หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ หากไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆของมิมต่อก็อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้เลย
ครับแล้วก็ไปดูช่อง bosskerati ด้วยนะครับถ้าอยากดูไม่อยากดูไม่เป็นไรฮะ
ไปดูหน่อยไปกด subscribe ด้วยนะครับ
ครับผม
หากอยากให้พิมต่อนะครับและ bosskerati นะครับทำอะไรในคลิปต่อๆไปอยากให้น้องๆคอมเมนต์ด้านล่างเลย วันนี้นะครับพี่เป็นต่อและพี่
เป็นบอสครับ
ลาไปก่อนครับแล้วพบกับพวกเราได้ใหม่ในคลิปต่อไปไปละบ๊ายบาย